ผัด หมูหวาน
อ๋อหมูหวานหมูหวานละครับ
อ่าผัดเปรี้ยวหวาน
อ๋อผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดพริกแกง
อ๋อผัดพริกแกง
สี่เมนูนี้เราจะทำลงกันติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นรูปร่างยังไง
อ๋อพอดีผมขอเห็นหน้าคุณได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไม่คุกชายบุคคลนิรนามฮะ
ไม่ได้ อ๋อโอเคครับซ้ำ
เทรวมกันแล้ว อ่ะนี่คือหน้าตานะฮะหลังจากเทรวมกันแล้ว
อ๋อ
มีมีทุกรสชาติครับรับรอง
กี่อย่างนะครับในกี่อย่างที่รวมกันเนี่ยครับ
สี่อย่างฮะสี่เมนูด้วยกัน
เออเออไม่ทราบคุณคิดว่ามันจะมันจะแดกได้ไหมครับ
รับรองได้ครับแต่แต่แต่ดูจากลักษณะนี้คุณดูก็หน้าตาสุดยอด
โอ้โห
เออแต่กินได้ไม่ได้แต่ยังไงอ่านี่พริกพริกป่นนะ
เออ ไหนดูพริกหน่อยครับโอ้โห
พริกป่นพริกป่นเอาชัดๆนิดหนึ่งรอบ เอางานเนี้ยไม่เผ็ดหูฉีกก็ขี้ก็ก็ขี้ก็ขี้ไม่เลิกกันงั้นนะ แต่ขอให้อาการไม่เพิ่งกำเริบตอนเก็บปัญหาไม่พอฮะ
อ๋อ
อ่าครับผม งั้นผมขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ฮะ
ครับครับ